ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีสไตล์ประจำวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะฮะเมื่อสื่อลูกหนังต่างประเทศทึ่งตัดเกรดศุภณัฏฐ์เหมือนตาเหมาสองพาบุรีรัมย์พลิกแซงยะโฮดรุนทักซิมเจ๋งกว่าแข้งต่างชาติทั้งสนามซะอีกนะเมื่อควันหลงหลังศึกซูเปอร์บิ๊กแมตช์แห่งเอเชียศุภณัฏฐ์เหมือนตาดาวรุ่งทีมชาติไทยมีส่วนสำคัญกับสองประตูยิงไปหนึ่งแอสซิสต์ไปอีกหนึ่งพาบุรีรัมย์ทีมตัวแทนจากประเทศไทยพลิกนรกแซงดับยะโฮดรุนทักซิมทีมยักษ์ใหญ่มาเลเซียซูเปอร์ลีกไปอย่างสุดมันสองต่อหนึ่งประเดิมชัยชนะเกมแรกการแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า โดยสื่อลูกหนังชื่อดังของโลกอย่างทางด้านของโซฟาสกอร์ตัดเกรดให้ศุภณัฏฐ์เหมือนตาดาวรุ่งทีมชาติไทยโดยคะแนนสูงถึง เก้าจุดศูนย์ คะแนนซึ่งเป็นคะแนนที่สูงเป็นอันดับที่หนึ่งของเกมเกมนี้หลังจากที่ศุภณัฏฐ์ยิงไปหนึ่งประตูพร้อมกับทำไปถึงหนึ่งแอสซิสต์พาบุรีรัมย์ประเดิมคว้าชัยในครั้งนี้ได้ ก็ถือว่างานนี้ไม่ธรรมดาจริงนะฮะเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาได้ไปถึง เก้าจุดศูนย์ เรียกว่าสูงสุดในทีมเลยก็ว่าได้ในครั้งนี้มาเป็นตัวเปลี่ยนเกมของแท้อย่างแน่นอนครับทั้งที่ว่าในทีมนั้นมีแต่แข้งต่างชาติทั้งนั้นไม่มีแข้งไทยเลยมีเขาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อารัยังไงลุงเดวินได้โพสต์เคลื่อนไหวหลังจากที่บุรีรัมย์พลิกแซงดับเจ้าโฮนดารุนทักซิมยักษ์ใหญ่ของลีกมาเลเซียนะเมื่องานนี้ทางด้านของควันหลงหลังศึกซูเปอร์บิ๊กแมตช์แห่งอาเซียนศุภณัฏฐ์เหมือนตาดาวรุ่งทีมชาติไทยมีส่วนสำคัญกับสองประตูยิงไปหนึ่งแอสซิสต์ไปอีกหนึ่งพาบุรีรัมย์เองทีมตัวแทนจากประเทศไทยพลิกนรกแซงดับยะโฮดารุนทักซิมทีมยักษ์ใหญ่จากมาเลเซียซุปเปอร์ลีกไปอย่างสุดมันสองต่อหนึ่งประเดิมชัยชนะนัดแรกนะฮะในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League Elite ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ล่าสุดนั้นบิ๊กเนเนวินชิดชอบท่านประธานปราสาทสายฟ้าโพสต์เคลื่อนไหวหลังจากที่บุรีรัมย์พลิกแซงดับยะโฮดารุนทักซิมยักษ์ใหญ่ของมาเลเซียประเดิมชัยแรกด้วยถ้วยใหญ่ของทวีปเอเชียโพสต์ข้อความในครั้งนี้ระบุบอกว่าสยบเสือร้าย ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกๆเสียงเชียร์และขอบคุณแฟนๆทุกคนที่เข้ามาสร้างชัยชนะในครั้งนี้ร่วมกันบุรีรัมย์ไทยแลนด์สู้ไปด้วยกันนะก็เป็นแต่ว่างานนี้นะผมเรียกว่าเนวินชิดชอบเนี่ยแฮปปี้เป็นอย่างมากนะฮะที่เจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาลงไปเปลี่ยนเกมจริงๆเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับวรวุฒิและก็อดิศรเผยก่อนเกมราชบุรีปะทะกับนำดินศึก เอ ซี แอล ทู โดยวรวุฒิศรีบังคับและก็อดิศรพรหมรักษ์ร่วมการแถลงข่าวก่อนเกมที่ราชบุรี เอฟ ซี บุกเยือนนำดิน เอฟ ซี ทีมแชมป์ลีกเวียดนามศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกทู สองพั พันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มสาย F นัดแรกในค่ำคืนนี้ โดยก่อนเกมโค้ชโย่งได้เปิดเผยบอกว่าทีมของเรานั้นได้เตรียมตัวสำหรับลงแข่งทัวร์นาเมนต์นี้มาพอสมควรแล้วในครั้งนี้ครับ ก่อนเจอกับนำดินเรามีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ฤดูกาลนี้ไทยลีกเปลี่ยนกฎมาเป็นผู้เล่นต่างชาติ ห้าบวกสอง ผู้เล่นอาเซียน เพราะว่าฉะนั้นแล้วในรายการ เอ ซี แอล โควต้าผู้เล่นต่างชาติจึงไม่จำกัด ซึ่งเราก็มีประสบการณ์ที่เจอกับทีมที่มีผู้เล่นต่างชาติมากอยู่แล้ว เราก็เตรียมตัวให้พร้อมครับ โค้ชโย่งได้กล่าวปิดท้าย ด้านเก่งอดิศรพรหมรักษ์กองหลังของราชบุรี เอฟ ซี เปิดเผย บอกว่าผมคิดว่าเรานั้นพร้อมแล้วสำหรับการลงทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ อีกอย่างเรามีความมั่นใจจากผลงานในลีกที่ผ่านมาในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วย หลังเก็บชัยชนะมาผมคิดว่าผู้เล่นทุกคนอยู่ในช่วงมั่นใจและก็จะทำผลงานในรายการนี้ออกมาให้ได้ดีที่สุดครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของราชบุรี เอฟ ซี นั้นจะออกไปเยือนนำดิน เอฟ ซี ในศึก เอ ซี แอล ทู สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มสาย F นัดแรกวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายนเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที ณ สนามเทียนเจียงสเตเดียมประเทศเวียดนาม ถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube วี จี Sport นะ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงชมช็อตศุภณัฏฐ์ใส่ขวาโค้งๆ พังตาข่ายยะโฮดรุทักซิม แฟนมาเลเซียแทบร้องเลยนะ เมื่อควันหลงหลังทัพช้างศึกซูเปอร์บิ๊กแมตช์แห่งอาเซียน จังหวะดังกล่าวที่ศุภณัฏฐ์เหมือนตา ดาวรุ่งทีมชาติไทยหลุดเข้าไปในกรอบ ก่อนที่จะปั่นโค้งๆสุดสวย เข้าไปตรงตาข่ายให้กับบุรีรัมย์ตามตีเสมอ ยะโฮดารุทักซิมเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง เกมนี้ศุภณัฏฐ์เหมือนตามีส่วนสำคัญกับสองประตู ยิงไปหนึ่งแอสซิสต์ไปอีกหนึ่ง พาบุรีรัมย์ทีมตัวแทนจากประเทศไทย พลิกนรกแซงดับยะโฮดารุทักซิม ทีมยักษ์ใหญ่มาเลเซียซุปเปอร์ลีกไปอย่างสุดมัน สองต่อหนึ่ง ประเดิมชัยชนะแรกในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League Elite ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เรียกว่าใครเห็นใครก็บอกว่าโอ้ impossible ไม่น่าจะไปได้นะฮะ แต่ดันเข้าซะอย่างนั้นเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วลีกต่างประเทศต้องดึงตัวไปร่วมทีมได้แล้วนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอดีตแชมป์ เอ ซี แอล สี่ สมัย เปิดรังแซงชนะอันดูฮาอิล สองต่อหนึ่ง ในศึก เอ ซี แอล Elite โดยอันฮิรันอดีตแชมป์ เอ ซี แอล สี่ สมัยจากลีกซาอุดิอาระเบีย ประเดิมสนามเกมแรกในการเปิดรังเชือด อันดูอาฮาอิล ทีมจากลีกกาตาร์ไป สองต่อหนึ่ง ศึกฟุตบอล เอ ซี แอล Elite สองพันยี่สิบห้า รอบลีกสเตจโซนตะวันตกนัดแรกณเมื่อคืนที่ผ่านมา เกมนี้ทีมเยือนอันดูฮาอิลได้ประตูขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ จากอาดินชบูบิน่า ก่อนที่ทีมเจ้าถิ่นอันฮิรันจะมาแซงยิงชนะไป สองต่อหนึ่ง จากดาวินดูเจส และก็เตโอเอร์นันเดส ซึ่งก็เป็นสองผู้เล่นหน้าใหม่ที่ทีมเสริมเข้ามาในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีนี้ ทำให้อันฮิรันเก็บไปถึง สาม แต้มแรกได้สำเร็จ รั้งอันดับที่ สี่ ของตารางคะแนน ส่วนอันดูฮาอิลยังคงไม่มีคะแนนรั้งอันดับที่ สิบ ของตาราง สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของอันฮิรันในรายการนี้ นัดที่สองจะออกไปเยือนดาซาฟจากอุซเบกิสถานในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที ตามเวลาของประเทศไทยนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงยังไม่แขวนสตั๊ดนะเมื่อควรมาต้าในวัย สามสิบเจ็ด ปีเปิดตัวลุยเอลิกกับพนักของเมลเบิร์นวิกตอรีเมื่องานนี้ชวนมาต้านะผมดาวเตะในวัย สามสิบเจ็ด ปีอดีตตำนานทีมชาติสเปนเดินหน้าในการลุยอาชีพพ่อค้าแข้งต่อด้วยการเปิดตัวกับสโมสร เมลเบิร์นวิกตอรีทีมดังในศึกเอลีกออสเตรเลียโดยมีสัญญาหนึ่งปีซึ่งเจ้าตัวจะสวมเสื้อหมายเลขหกสิบสี่ไล่ล่าความท้าทายบนสนามหญ้ากันอีกครั้งโดยทางด้านของควนมาต้าดาวเตะในวัย สามสิบเจ็ด ปีเมลเบิร์นเนี่ยเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ผมเองก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้รับโอกาสมาเป็นสมาชิกของทีมแน่นอนว่าผมมีแรงบันดาลใจที่จะเดินหน้าพาทีมคว้าแชมป์และก็ร่วมทำงานกับสโมสรในอนาคตสำหรับทางด้านของชวนมาต้าในแข้งในวัย สามสิบเจ็ด ปีผ่านการเล่นฟุตบอลอาชีพมาแล้วทั้งสิ้น หกร้อยเจ็ดสิบสี่ เกมยิงไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ประตูลดแล่นให้กับเรอัลมาดริด วาเลนเซีย เชลซี แมนยู กาลาตาสลาย วิสเซลโกเบ เวสเทิร์นซิตี้ และก็ล่าสุดเป็นเมลเบิร์นวิกตอรี่จากออสเตรเลียนะก็ไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทางด้านของทางชวนมาต้าคนนี้กันด้วยนะครับแก่แต่ยังเก่านะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้ท่านของฝั่งรณชัยชี้ฟุตซอลไทยลูกเล่นมากขึ้นหลังผสมเจนใหม่เข้ามาเมื่องานนี้ทางด้านของทุกลูกยิงคือความหวังทุกวินาทีคือหัวใจเมื่อเสียงเชียร์คืออาวุธฟุตซอลไทยจะไม่หยุดจนกว่าจะไปถึงรอบสุดท้ายที่อินโดนีเซีย สองพันยี่สิบหก รณชัยจูวงศุขในครั้งนี้โดยอีกไม่กี่อึดใจแฟนฟุตซอลชาวไทยจะได้ร่วมชมและก็เชียร์ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเจ้าของอันดับที่ สิบเอ็ด ของโลกและก็รองแชมป์เอเชียล่าสุดลงสนามในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกกรุ๊ป บี ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กันยายนซึ่งครั้งนี้คงแข่งขันที่ยิมเนเซียมณสนามกีฬากลางจังหวัดนนทบุรีซึ่งแม็กรณชัยจูงวงศุขตัวรับวัย ยี่สิบแปด ปีแห่งบลูเวฟชลบุรีหนึ่งในผู้เล่นกำลังสำคัญของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบห้า ได้เปิดเผยบอกว่าตอนนี้ทุกคนนั้นพร้อมเป็นอย่างมากเลยครับและเพื่อนร่วมทีมทุกคนก็มีความมุ่งมั่นและก็พร้อมแล้วที่จะลงเล่นในรายการชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกกรุ๊ป บี ในครั้งนี้ชุดนี้มีการผสมผสานเจนใหม่และก็ผู้เล่นเก่าเข้ามาด้วยเหมือนแบบว่าทำให้ทีมชาติไทยมีลูกเล่นที่โชว์มากยิ่งขึ้นพวกเราทุกคนเองก็รู้จักกันดีอยู่แล้วถึงเวลาที่เราต้องเต็มที่ในสนามซ้อมและก็สนามจริงเพราะทุกประตูนั้นคือความหวังของแฟนบอลและทุกๆวินาทีของเราคือหัวใจของแฟนฟุตบอลทุกๆคนฝากถึงแฟนฟุตซอลชาวไทยที่ให้เป็นกำลังใจกับพวกเรากันด้วยนะครับเราก็จะทำหน้าที่ในครั้งนี้ให้ได้ดีที่สุดในครั้งนี้เพราะว่าเสียงเชียร์ของทุกๆท่านนั้นก็คืออาวุธสำคัญที่จะพาทีมฟุตซอลไทยไปเล่นในรอบสุดท้ายที่ประเทศอินโดนีเซียที่เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนครับ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ